แล้วพร้อมรถแห่แล้วเอ้ย
ตระกูลฉันแก้วก็จะได้ เป็นประธานในส่วนของผ้า องค์กฐินนาบุญกับประธานนะฮะประธานทอดไตร องค์กฐินปีนี้
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
นะครับแล้วก็คุณพุทธิพงษ์ฉันแก้ว
เห็นรถแห่ใหญ่ดิ
นะครับพร้อมกับครอบครัวพี่น้อง
พร้อมแล้ว
ตายาย
พร้อมรถแห่แล้วเอ้ย
ตระกูลฉันแก้วก็จะได้ เป็นประธานในส่วนของผ้า องค์กฐินในปีนี้นะครับแล้วก็ร่วมกัน
บ่ายโย
สายร่วมที่เดินทางมาจากชลบุรี ทีมงานของคุณแม่สมนึกก็ได้รำคุณแม่สมรักเมื่อกี้ก็ทำบุญร่วม
อ้วน อุ้ยดูดู
นะครับแล้วก็เจ๊โน้ตและเสียป๊อปเสียวีเจ๊นางนะครับ นะครับโมทนาสาธุนะโมทนาสาธุกับพี่น้องเราช่วงนี้กำลังมา บูชา
สีเผือกเปื้อนเบิด
ผ้าไตรจีวรการสร้างบุญกฐินนั้นไตรจีวรนี่เป็นตัวแทนของ ของกฐินนะครับเป็นการ นำจีวรถวายให้กับพระคุณเจ้าที่จะครองกฐินในที่
ดู ขนตา
ออกพรรษาเพื่ออยู่ ปฏิบัติเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัด
อ้วนดูขนตาตัวเองสิ
ผ้า นั้นนะครับก็เป็นสิ่งตัวแทนชัดเจน
ดู ขนตาเปื้อน
นะครับงานบุญกฐิน
ขนตาเปื้อนเหรออ้วน
ที่สำคัญบุญที่ยิ่งใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วพี่น้องเราได้มาร่วมกัน
รถแห่เขายังบ่เล่นเลย
นะครับในวันนี้ก็โมทนาสาธุกับพี่น้องที่หลั่งไหลกันมาเมื่อคืนนี้ก็มาร่วมกันส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะแม่ค้าแม่ขายตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อยครับ
เออเออ
เป๊ะเมื่อคืนนี้เสร็จจากลำวงย้อนยุค
บ้าย่อยเดียว
ก็เก็บร้านทำความสะอาดอย่างเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยดีก็โมทนาสาธุ
<laughs>
ครับลำวงย้อนยุคนะครับ ทางพระอาจารย์บอกว่าไม่ได้ไปแจกบัตรในตำบลของเราเอาเฉพาะในงานนะครับได้น้อยได้มากไม่เป็นไรทางเจ้าภาพที่
<laughs>
มีเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพที่หามา แล้วในส่วนก็บริการบริหาร
เออ
บริหารในตรงนี้เลย
อ้วน
นะครับไม่ได้ไปแจกนอกนะครับด้านนอกเลยครับครับก็ถือว่ามีเจ้าภาพโมทนาบุญกับในส่วนของเจ้าภาพเมื่อคืนนี้สายของ แม่สมเล็กนี่ก็
หลุดเบิดเรา
นะครับก็
คู่หลุดหมดแล้วอ้วน
นะ ยังไม่ทราบยอดเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวสรุปยอด เมื่อคืน
<laughs>
คงได้ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทก็โมทนาสาธุในส่วนของบัตรแต่ในส่วนของค่าใช้จ่ายในโมทนาบุญกับเจ้าภาพนะครับปัจจัยไปให้พระเดชพระคุณเจ้าพระอาจารย์ด้วยความ
เด็กอ้วน เด็กอ้วน ดู โอ้ยอ้วน
โอ้ แน่นอนนะโมทนาบุญกับประธานนะฮะประธานทอดไฟ บุญกฐินปีนี้ นะครับก็คือเจ๊สายใจจันทาดาวแล้วก็เจ๊สมบัติจันทร์คงนะฮะอาจารย์แก้วประธานโทษ นะครับก็ ร่วมกับพี่น้อง จังหวัดตราดนะจังหวัดตราดเนาะ ตราดตราดตราด ติดติดกันกับทางวัดท่ากลางออกนะท่าสาครนะครับ ก็โมทนาสาธุอีกครั้งสำหรับพี่น้องเราในส่วนโรงทานอาจจะมีรายชื่อรายนามติดไว้ที่ป้ายที่โต๊ะ
โอ้
มันไม่ได้นะครับ มาอยู่ตรงไหนถ้ามีคนเพียงพอในการมาก็สลับสับเปลี่ยนขึ้นไปเพราะว่าวันนี้ถ้าการพี่น้องเราจะมาแน่นขนาดในพื้นที่บริเวณนี้อย่างแน่นอน
โอ้ยอ้วน อ่ะ อ่ะ โอ้ ย
นะฮะ พี่ยาวเรียนเชิญปู่ย่าตายายเราเดินไม่ไหวก็มานั่งอยู่กับผมก็ได้คุณยายกองอำนวยการคุณแม่อะไรบ้าง
มาเลยแม่ยาแม่ผู้ยาท่านมามานั่งทางในเลยจะกินข้าวต้มก็ลูกหลานนะครับ
มันเขื่อนบ่ล่ะพี่ฝน
เชิญเชิญเชิญยามา
ชุด
ครับไม่กระเพราเดินตามขาเพื่อพายามามานั่งกองอำนวยการเป็นประธานให้ทางวัดให้กับพี่น้องเฮานะครับเชิญเลยครับเชิญเลยมาเข้ามาแล้วก็บอกลูกหลานเอาข้าวต้มมาให้กินนะครับช่วยแม่ผู้สูงอายุนะครับ
อยากจะกินของทันสมัยหน่อยก็กระเพาะปลาคุณแม่กระเพาะปลาทานเป็นไหมกระเพาะปลา
ครับครับ
โอ้ยทั้งขาหลังขาหน้าโอ้โอ้
สิ่งใดที่ผิดพลาดแล้วเราก็จะเป็นตัวอย่างเนาะครั้งต่อไปที่เราไปทำงานนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับมันต้องมีผิดพลาดอยู่แล้วครับ
โอ้ อ้วน
คนไม่ทำงานก็ไม่ไม่มีความผิดพลาดแต่ทำงานย่อมมีข้อผิดพลาดครับแต่การผิดพลาดนั้นเราต้องแก้ไข
ใช่
ปัญหาเขาบอกว่ามีไว้ให้แก้ นะครับเราไม่มีไว้ให้หนีนะปัญหาเรามีไว้ให้แก้นะครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่สำเร็จรุ่ร่วงต้องขอบพระคุณพี่น้องญาติธรรมพี่น้องเราชาวบ้านหนองจานผู้นำของเรา
ไม่ ไม่พี่ฝน
ท่านอาจารย์มีความคิดความอ่านมีข้อเสนอแนะเราก็ช่วยกันสานต่อเขาบอกว่าวัดจะดีมีหลักฐานเข้ามาช่วย
มัดมัดแน่นเกินไป พ่อ แกชุดมัดใหม่ ชุดมันแน่นเกินไปดูข้างๆสิ
บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านและวัดถ้าร่วมกันแล้วสบายใจ
ดู
แต่ถ้าต่างคนต่าง
ดาวอยู่ว่าเป็นมันหัดเกินอ่ะ
ไปทั้งสองทางทำงานก็ไม่มีคนมาดู
ดูอ่ะ
ครับ
เขาไม่อยากมาเขาเบื่อในบ้านวัดเรา
ใช่ครับใช่
แต่วัดของเราไม่มีการเบื่อครับยิ่งทำเมื่อไรก็คนมากทุกที
มากครับมากจริงๆ
โอ้ยแต่เมื่อคืนก็จะไม่มีคนงานตั้งหลายงานครับลุงยาว
ครับสามงาน
บ้านใหม่สามงานเนี่ย
สี่สี่งานงานแต่ง
เออสี่โอ้ยงานเมื่อคืนนี้ใกล้ๆกัน
งานแล้วงาน แล้วก็งานบวช
งานแต่ง
งานแต่งครับ
แล้วก็งานที่วัด คุณแม่คุณแม่ คุณแม่วิไลจากชลบุรีนะ มาจากไหนครับ ฉะเชิงเทราอ๋อครับโมทนาสาธุบุญกฐินเท่าไหร่ครับจะเสียบเลยที่มีไม้นะครับมาจากฉะเชิงเทราคุณแม่วิไล นะครับคุณแม่วิไลหนึ่งพันบาทโมทนาสาธุนะ ขอรับผ้าไตรด้วยไหมฮะเพื่ออธิษฐานจิตผ้าไตรด้วยผ้าไตรจีวรในส่วนของหนึ่งพันนี่นะฮะคุณแม่ก็จะได้มีผ้าไตรจะได้ร่วมเป็นองค์กฐินส่วนหนึ่งนะครับการประกอบบุญนะฮะ คุณแม่วิไลอธิษฐานผ้าไตรด้วยก็ได้นะแม่ในผ้าไตรฝั่งนี้คุณแม่ทำบุญมาหนึ่งพัน นะครับคุณแม่แขนสักผืน โมทนาสาธุกับทุกท่าน เมื่อสักครู่คุณแม่วิไลมาเสียบกับองค์กฐินของเราหนึ่งพันบาทมาจากฉะเชิงเทรานะครับกับลูกชายนะครับโมทนาสาธุให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับมีความสุขกายสบายใจ ไปไหนก็ปลอดภัยนะ โอ้สาธุสาธุอ้าวพระอาจารย์เตรียมจะขึ้นไปบนช้างพลาดไม่ได้อาจารย์จะขึ้นงานะฮะ พาย อ๋อ เอาโมทนาบุญกับพายช้างได้ส่ง ชื่อของ ช้างทั้งสามเชือกนะพายตัวโตตัวใหญ่เลยนี่นะครับพายป๋องนะครับช้างตัวใหญ่พายป๋อง นะครับมานะครับชุดเขียวผ้าประดับ ร่างของช้างนะครับชุดเขียวก็จะเป็นพายดวงมงคลนะครับพายเลิศลักษณ์ชุดทองนะครับอันนี้ก็ให้พี่น้องเราจะได้ทราบชื่อของพายทั้งสามนะครับช้างอันเป็นมงคลประจำเมืองไทยของเรานี่ ใช่ครับเตรียมแล้วพระอาจารย์คลองผ้าแล้วจะขึ้นช้างแล้วครับพระอาจารย์สายชนครับพลาดไม่ได้สักปีครับนี่เข้าสู่ปีที่สามที่เราได้มีการแห่ช้าง ปีนี้ก็มาสามเชือกด้วยกัน
เชิญพายป๋องนะครับ ให้พระอาจารย์ขึ้นขึ้นขึ้นก่อนนะครับขึ้นช้างก่อนนะครับอ่า
ดาวมงคลฮะขาดดาวใช่ไหมผมพูดไปเมื่อกี้ <laughs> เอาประธานโทษขอบพระคุณครับ
ครับ
โมทนาบุญ
ก็อนุโมทนากับคุณเป้สายใจเนาะที่นำช้างนะครับเป็นเจ้าภาพ
ครับประธาน
ทั้งสามเชือก
องค์กฐินด้วยแล้วก็มีศรัทธาอยากนำช้างมาประกอบในงานท่านก็เป็นเจ้าภาพคุณคุณนาย
เออ ใช่ ครับ เสริมบารมีเสริมบารมี
เสริมบารมีก็ได้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ช้างใหญ่ ใช่ครับ
นะครับในส่วนของช้างทั้งสามเชือกช้างป๋องนะช้างพายดวงมงคลช้างพายเลือดรักนะครับทั้งสาม ช้างสามเชือกด้วยกัน โมทนาบุญกับคุณนายปาลอยเมื่อกี้มาเสียบกับกองกฐินละหนึ่งพันบาทโมทนาสาธุครับคุณนายของท่านผู้ใหญ่ประคองนิสำโรงนะครับ ครับ พายดาวมงคลนะครับพายดาวมงคลนะครับโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับ นะครับก็ ตอนนี้เตรียมแล้วพี่น้องเราพอช้างมาทุกคนจะมาตุ้มมาโฮม มาให้ความสนใจนี่แหละครับทำไมถึงเอาช้างมา ใช่ครับออกศึก อโมทนาสาธุครับอาเสียทิพย์ลุงเทพของเราครับโมทนาบุญกับลุงเทพเกศพญานาคหนึ่งร้อยบาทครับโมทนาสาธุเกศพญานาคก็ดีคีพญานาคก็ดีครับเป็น สิ่งที่เราจะได้สานต่องานให้แล้วเสร็จ นะครับให้แล้วเสร็จก่อนงานยกช่อฟ้าวิหารนะครับในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ธันวาคมครับผม
ครับพี่น้องพี่น้องจะถ่ายรูปนะครับตอนนี้ก็ได้แล้วกลับมาก็ถ่ายอีกก็ได้ครับยังมีเวลาเยอะเนาะนะครับเป็นสิริมงคลเพราะว่าช้างเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยของเรานะครับตั้งแต่นู้นตั้งแต่ครับโบราณโบราณนะครับต้องใช้ช้างออกศึกนะครับ พี่น้องเราก็ ใจเย็นๆนะครับไปร่วมแห่กันเข้ามานะครับไปร่วมแห่กันเข้ามานะครับช้างนะครับตัวใหญ่นี่ครับองค์ใหญ่นี่นะครับเคยแสดงหนังมาแล้ว
ดูครับ
องค์บากนะครับ
อาจารย์นี่จะเหมือนองค์